สวัสดีครับ ผมก็เป็นแอดมินจากเซิร์ฟเวอร์ MC SALALAI นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำ PRO ที่ผมสร้างครับ ผมตั้งชื่อว่า PRO แรบบิทครับ ไฟล์ข้างในนะครับให้ลากออกมานะครับ แล้ว cut ครับ แบรนด์ %app data data นะครับ เข้าไปในโฟลเดอร์ MINECRAFT ครับ bin เอาวางทับไปเลยครับ ก็จะได้ PRO เสร็จสมบูรณ์ นี่ก็ PRO นี้สามารถข้ามปลั๊กอิน No Shade Anti X-ray การ Mod File ได้แล้วนะครับ มาทดสอบในเซิร์ฟนี้กันเลยครับ เป็นเซิร์ฟที่ลงปลั๊กอินได้เยอะแน่นอนครับ เนื่องจากมันเป็น6เท่าไหร่วะ200 คน เราตัดก่อนเดี๋ยวรู้รหัสผม ก็ล็อกอินสำเร็จแล้วนะครับ ก็มาดูกด G นะครับ เพื่อเปิดเมนูนะครับ กดตัว G นี่คือปรับความกระโดดสูงครับ ผมปรับปุ๊บก็กระโดดสูงขึ้น อันนี้คือ X-ray ครับ เห็นไหมครับ ไม่เอาแอดมินทำอะไรวะ ช่างมัน อันนี้คือหาถ้ำครับ อันนี้คือสามารถมองในที่มืดได้นะครับ ต่อให้เป็นกลางคืนก็มองเห็นชัดนะครับ นี่คือสามารถกระโดดเหยียบอากาศได้ครับ กระโดดได้เรื่อยๆครับ เห็นไหมครับ ไม่ flying the server เลยนะครับ มันเจ๋ง อ้าว เป็นได้ไงวะ ก็จะเป็นแค่บางครั้งเท่านั้นนะครับ จะตัดก่อนครับ แล้วก็ต่อไป no fail นะครับ อุ้ย ถ้าเราตกจากที่สูงมันจะเจ็บใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดเราเปิด no fail ครับ ขึ้นที่สูงครับ ตรงมา แอะ เงียบกริบครับ ก็ขอจบการนี่แค่นี้แหละครับ